สวัสดีค่ะเจ๊ช่วยค่ะ
สวัสดีค่ะนุ่มค่ะจากร้าน Bond Com ค่ะ
ค่ะ มันเป็น
วันนี้เรามานำเสนออะไรคะ
ไม้เซลฟี่รุ่น R1 ค่ะ R หมายเลข1นะ เป็นสินค้านำเข้ามา เรามีทั้งหมด
สี
4 สีด้วยกัน
สีอะไรบ้างเอ่ย
ชมพู
อืม เราข
เขียว
อตั้งชื่อได้ปะ
เก็บได้
ชมพูซับชมพูเย็น ชมพูนมเย็น
เราเขียนไว้ว่าชมพูบัช บัชก็คือตัวที่แบบว่าบัช
ปัดแก้ม
บนหน้าอย่างเงี้ย แล้วก็มีสีเขียว เขียวเป็นเขียวแบบนี้นะ
แถวบ้านเราเรียกว่าเขียวหัวเป็ดแต่บ้านคนอื่นเรียกว่าเขียวอะไรก็ไม่รู้
เขียวเขียวขี้ม้าบ้านเรา
อืม นั่นมันแยก
โบราณมากอะเธอ เขียวไข่กา
สีขาวค่ะ
ก็เป็นสีขาว ตัววัสดุอ่ะมันเป็นพลาสติกนะ แต่ว่าจะมีความแข็งแรง เพราะว่ามันเป็นพลาสติกขึ้นรูป นอกจากแข็งแรงแล้วอ่ะตัวสีเขาอ่ะจะเขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่พลาสติกทาสีอ่ะนึกออกปะ
ค่ะก็คือง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่ามันเกิดการแตกหรือบิ่นสีมันก็ยังเหมือนเดิมก็คือสีข้างในเป็นยังไงสีข้างนอกก็อย่างนั้น เราติดต่างถ้ามันแตกมันหักนะคะ
น่ะ เราตีต่างว่ามันจะ
มันสามารถยืดได้กี่ เซนคะ
ประมาณ65ค่ะ
คือตรงนี้
ใช่ ตอนที่เราทำเซลฟี่แบบเนี้ย ช่วงระหว่างที่เป็นตัวนี้วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ขึ้นสนิม
อย่างนี้
ก็จะเห็นว่าตรงด้านบนเห็นไหมตรงนี้มันจะสามารถปรับได้เป็นแบบแนวตั้งกับแนวนอนได้ อันนี้ก็เป็นแนวตั้ง
แล้วแน่นอนอ่ะเอาหมอนมา
เป็นแนวนอนเนาะอันนี้ก็จะเป็นแนวนอน
ค่ะ
แล้วก็ มันก็จะ เราจะเห็น
ล็อกได้ตัวนี้ตรงนี้นะคะ
ล็อกได้เพื่อให้มันปรับมุมองศาได้
ให้มันแน่นหน่อยอย่างนี้
ผู้หญิงควรมีนะ
เพราะว่า
ชายเซลฟี่กันบ้างไหมอ่ะ ไม่ ชายคิดว่าถ่ายใกล้ๆแล้วเขาดูดีอะไรอย่างงี้ผู้หญิงก็ ฉันสวย100 เมตร
หลบตีนกาที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะถอดออกมาได้จากตรงนี้แล้วก็ connect Bluetooth ที่ชื่อว่า Selfie นะคะก็จะสามารถ ถ่ายรูปตัวเองได้จากระยะกี่เมตรนะคะ
10 เมตรค่ะ
10 เมตร
ใช่ วิธีการ connect ตัวบลูทูธก็คือเราต้องเปิดฟังก์ชันบลูทูธที่มือถือเราก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็กด ตัว ปุ่มที่รีโมทค้างไว้ นะคะ มันก็จะขึ้นไฟกระพริบกระพริบ แล้วก็สแกนหากัน มันก็จะขึ้นว่าเซลฟี่ แล้วก็กด pair หรือว่าเชื่อมต่อเนาะ มันก็จะเชื่อมต่อแค่นั้นเองใช้ได้เลย
ทีนี้ยกตัว อย่างเช่น นี่นะ กดจากตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม
คือเห็นปากเธอชัดมากอะบอก เห็นปากคุณนุ่มชัดมากนะคะ เฮ้ยนะ เออใช่ก็จะเราจะ คือเขาสามารถใช้งานได้หลายแบบนะเนาะเพราะว่าช่วงนี้เรายังออกไปเที่ยวไหนกันไม่ได้ใช่ปะเราก็จะเซลฟี่กับต้นไม้ในบ้านเราก็ เบื่อแหละอาจจะแบบว่าใช้เป็นขาตั้งกล้องเวลาเราดู YouTube ได้นะ ทำแบบนี้เลย
แต่เรานอนอยู่บ้านเราก็ใช้อันนี้แหละตั้งไว้แล้วเราก็นอนดูสารคดีนอนดูซีรีส์
ใช่เพราะว่าถ้าเราถือด้วยมือเราอ่ะพอเราง่วงโทรศัพท์มันจะหล่นใส่หน้าเรา เราก็เปลี่ยนมาตั้งไอ้นี่แทน
นี้ นะคะ มีอะไรเล่นอีกนะ วันนี้มีโปรโมชั่นราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ตอนนี้ราคาในหน้า อะไรอะ
Lazada
ในหน้าร้านค้าที่เราขายอยู่159 บาทเป็นราคาที่เราลดลงมาแล้ว
จากปกติ
จากปกติ229 บาท วันนี้เรามีโปรโมชั่น ราคาไม่ถึง100ดีไหม
ได้
99 บาท
98เลขสวย
ไม่ก็92
Infinity
เหรอโอเคก็ได้98 บาท เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เวลากดสั่งกดยังไง
เออว่ะ
กดยากเนาะ เราต้องเปลี่ยนโปรแล้วแหละ เปลี่ยนโปรดีกว่าซื้อ1แถม1ไปเลย ถ้าสมมติว่าใครกดสั่งเนาะกดสั่งทันในช่วงวันไหนดีอะ
วันอาทิตย์เที่ยงคืนเนี่ยอีกวันอาทิตย์เที่ยงคืน
ฮะ วันอาทิตย์เที่ยงคืน
ตีสอง ตีสอง จันทร์เช้า
เดี๋ยวเราจะลงวิดีโอเนี้ยกันตอน ไหนดีนะ
เย็นวันเสาร์
เย็นวันเสาร์ แบบว่าให้กดให้ทันในเย็นวันเสาร์หมายถึงว่ากดสั่งในเวลาเที่ยงคืนของวันที่เท่าไหร่นะวันเสาร์วันที่เท่าไหร่นะ
Today is 25
25ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ถ้ากดสั่งทันนะวันที่25ก็คือ ขึ้นเวลา 0.001 ของวันที่26 ไปจนถึงเวลา
ค่ะ
0.
ศูนย์
ฮะ02 02 เราจะให้สั่งได้ถึงตี 2ไง
27 2.0 AM
ก็คือถ้าสมมติว่าใใครสั่งในช่วงเที่ยงคืนของวันเสาร์จนถึงตีสองของวันอาทิตย์ใช่เราจะ
ของวันอาทิตย์
ให้ไปอีกอันหนึ่งเช่นคุณสั่งมาเป็นสีชมพู1อัน ในกล่องคุณจะได้สินค้าเป็น
2ชิ้นสีคละกันนะคะไม่เลือกไม่ได้นะจ๊ะอีกชิ้นหนึ่งอะค่ะที่เป็นของแถมอะค่ะ
หรอหรือว่าเลือกได้ อยากเลือกไหม
อยากเลือกก็ต้องคอมเมนต์มา
อยากเลือกให้ส่งแชทมาเนาะส่งมาในแชทนะคะถ้าใครไม่ส่งมาในแชทเราจะ
ใช่ คละสีให้
แล้วแต่ชอบเช่นเราคิดว่าสีขาวเหมาะกับสี
ชมพู
เราก็จะใส่ไปให้
ใส่ไป
ถ้าใครอยากได้ชมพูทั้งคู่ก็
ไม่ ชมพูชมพูแจ้งมา
คอมเมนต์มาบอกเราแจ้งเวลาอีกทีเที่ยงคืน
ของวันเสาร์
จนถึงตีสองของวันอาทิตย์
ตีสองของวันอาทิตย์1แถม1นะคะ
ใช่คือกดสั่งอันเดียวนะกดสั่งอันเดียวพอเนาะ
อุ๊ยโดนหน้าตัวเองทำไม
หรือว่ากดสั่ง2อันได้เลย กดสั่ง2อันได้4อัน
ใช่กดสั่งของอันได้4 อันก็ต้องเสียตังค์2อันนะเราไปทำไมเยอะแยะ1แถม1ก็พอแล้ว
โอ้ my god <laughs> เอาไปขายให้เพื่อนไง
ก็ได้นะเพราะว่าได้ฟรีมาอันหนึ่ง
อุตส่าห์นั่งเฝ้าใช่ไหม
ใช่นี้นะคะสี เซลฟี่เซลฟี่
ในกล่องมันจะมีคู่มือด้วยนะ
ภาษาจีน
No it's too bilingual อะมีสองหน้ามีภาษาอังกฤษกับภาษาจีนถ้าใครต้องการภาษาไทยก็ถามแม่ค้ามาดีกว่า ถามเจ๊เดี๋ยวเจ๊บอกให้
ได้ ไม่แล้วว่าเราอยากได้อะเราอยากได้แค่4 อัน
เธอได้ไปแล้ว สีเขียว
นี่นะคะบอกอีกทีหนึ่งวิธีการใช้งานนะคะกางออกมาได้เป็นที่ตั้งนะคะเราจะมาสรุปวิธีการใช้งาน ก็คือตอนนี้ไม้เซลฟี่ของเรานะคะมี4สีนะคะสามารถยืดสูงสุดได้65เซน แล้วก็สีนี้นะคะเป็นสีที่ เป็นพลาสติกเกรดดีอะค่ะขึ้นรูปมาพร้อมสีเลยนะคะที่สำคัญมีบลูทูธตัวนี้ด้วยนะคะ connect ได้ระยะ10เมตรแล้วก็ ตัว ก้านเป็นอลูมิเนียมนะคะไม่ขึ้นสนิมแข็งแรง ราคาตอนนี้อยู่ที่159บาท เวลา เที่ยงคืนของวันเสาร์จนถึงตีสองวันอาทิตย์ซื้อ1แถม1นะคะ ถ้าใครอยากเลือกสีให้ส่งคอมเมนต์มาที่แม่ค้าถ้าใครไม่อยากเลือกสีก็กดซื้อสีที่ชอบได้ อีกอันนึงเราจะเป็นสุ่มให้นะจ๊ะ นี้ เจ๊มีอะไรเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
ไม่มี เดี๋ยวไปตัดวิดีโอแล้วก็เอาวิดีโอลงเนาะ แล้วใครที่เห็นวิดีโอนี้ หลังจากวันอาทิตย์ไปแล้วก็เสียใจด้วยนะ แต่ถ้าเห็นก่อนเห็นภายในวันเสาร์ก็ กดสั่งให้ทันนะ เพราะว่าในออเดอร์มันจะระบุเวลาไว้อยู่เนาะ
ใช่ เซลฟี่เซลฟี่
คือ กดสั่ง 1อันปกตินะ แต่เราจะให้ไปอีก1 อัน
ค่ะ แถมไปในกล่อง ใช่
เราจะแถมแบบคละสีคละสีนะคะ
ถ้าไม่แจ้งมา
ถ้าไม่แจ้งมา ถ้าใครสมมติว่ากดสั่งสีชมพูแล้วอยากได้สีชมพูด้วยเป็น2อันเลย ก็บอกมาว่าฉันอยากได้สีชมพูอย่างนี้บอกมา
นี่สีสวยมากเลยนะจ๊ะ
ใช่ใช่ อันนี้เป็นรุ่นที่สีสวยมาก คนซื้อเลือกแล้วว่าสีสวย
คนซื้อก็สวย ลูกค้าก็สวย
ใช่ เลือกแล้วว่าสีสวยมาก
จบแล้ว มีอะไรสอบถามเพิ่มเติม inbox มานะคะ
ก็ฝากกดติดตามร้านค้าด้วยนะคะ เผื่อเราจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆอะไรมาให้อีก ขอบคุณคุณนุ่มค่ะ ขอบคุณคุณนุ่ม พบกับคุณนุ่มและพี่ช่วยในสินค้าชิ้นถัดไป หรือว่าเราอาจจะมาจัดโปรกันอีกในวันหลังนะ ก็
ที่จริงในร้านเรามีสินค้าหลายอย่าง แต่วันนี้เราอยากขายไม้เซลฟี่ก่อน
ใช่เพราะว่าเขาจะเริ่มคลายล็อกดาวน์แล้ว
ใช่ต้องเตรียมตัวไปเที่ยว
หลังกันยาปะ หลังกันยาปะ
ช่วงนี้ก็พอได้อยู่จังหวัดใกล้ๆ อย่างเช่นพัทยาอะไรอย่างเงี้ยหัวหิน
มันไปเที่ยวเหอะไม่ไหวแล้วร่างกายต้องการทะเลมาก
ดิฉัน จะไปใส่บิกินี่แล้วก็
ทำไมแย่งพูดอ่ะ
เอาเหรอ เธอจะพูดเหรอ
ใช่
อ่ะงั้นตัดออกตัดออกเธอเอาใหม่เธอเริ่มใหม่
ไม่ต้อง ฉันแค่บอกว่าฉันอยากไปใส่บิกินี่เหมือนกัน ก่อนที่ฉันจะแบบว่าแก่ไปมากกว่านี้ ไม่อะฉันแก่ฉันก็จะใส่บิกินี่ได้
ฉันก็ action
มันก็จะเป็นแบบนี้นะ จะใส่กล่องมา เปิดกล่องมาก็จะเจอไม้เซลฟี่
ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะขอบ
บ๊ายบายค่ะ พบกับพี่ช่วยแล้วก็
ได้อีก
น้องนุ่มนะคะ ได้อีกในโอกาสถัดไป ถ้าใครมาเปิดดูวิดีโอนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ด้วย ใช่
เราก็จะหาของที่ทุกคนน่าจะได้ใช้มา
นำเสนอกันเรื่อยๆนะคะ
ใช่ โอเค บ๊ายบาย